สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวนะคะ เป็นการแก้สมการแบบง่ายๆ ของน้องๆม.1 กันนะคะ มาดูข้อแรกเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ จงแก้สมการ 3a ลบ4เท่ากับ 8 เอ๊ะ การแก้สมการเนี่ย เราต้องการหาค่าของตัวแปร หาค่าของตัวแปร เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ตัวแปรคือตัว a นั่นเอง คือตัว a ตัวนี้เลย เราจะหาค่าตัวนี้กัน แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ เราถึงจะหาค่าตัวนี้ได้ง่ายๆ มาดูกันเลยค่ะ 3a ลบ4เท่ากับ 8สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ คือกำจัดจุดอ่อน กำจัดจุดอ่อน กำจัดยังไงนั่นเอง กำจัดจุดอ่อน กำจัดยังไง กำจัดตัวที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปร โดยเริ่มตัวที่ไกลที่สุด ดังนั้นตัวแรกที่เป็นจุดอ่อนนั้นคือลบ4จะกำจัดจุดอ่อนยังไง ลบ4ทำยังไงลบ4จะหายไป เราก็ต้องทำแบบนี้เลยจ้า บวก 4 เข้าทั้งสองข้าง ของสมการนั่นเอง บวกได้เท่าไหร่เอ่ย เป็น 3a ลบ4แล้วก็บวก 4 เข้าไป ตามด้วยเมื่อบวก 4 ฝั่งซ้ายแล้วก็ต้องบวก 4 ฝั่งขวาด้วยนั่นเองค่ะ แล้วทำยังไงต่อเอ่ย เรามาดูฝั่งซ้าย 3a ลบ4บวก4 3a ลบ4บวก4เลขชุดนี้บวกกัน ลบ4บวก4ก็จะหมดไป เหลือฝั่งซ้ายเหลือแค่เท่าไหร่คะ 3a เท่ากับฝั่งขวาก็คือ8บวก4 8บวก4เป็น 12เรามาดูต่อค่ะ เราต้องการหา a ตัวเดียว ตัวที่อยู่ข้างๆ a คือเลข 3 3 คูณอยู่กับ a ถ้าจะทำให้ 3 นั้นหายไป เราก็เอา 3 มาหารออก แต่หารข้างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องหารทั้งสองข้าง ดังนั้นเราก็จะหาร 3 ทั้งสองข้างของสมการเลย ก็จะได้เป็น 3a หารด้วย 3 อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น 12 หารด้วย 3 ดังนั้น 3 หาร 3 เหลือ 1 เหลือ 1 แต่ 1a เราไม่นิยมเขียนเราก็เลยได้เป็น a เท่ากับ 12 หาร 3 เหลือ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ a เป็น 4 เลยเจ้าค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูข้อถัดไปกันเลยแท้แจงแก้สมการ 5x บวก 3 เท่ากับ 3x ลบ 5เราจะทำยังไงกันดีนะจะสังเกตว่าข้อนี้แตกต่างจากข้อที่แล้วก็คือมี x อยู่ทั้งสองฝั่ง x อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็น 5x x ก็อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็น 3x ทำยังไงดีนะ เราก็ต้องกำจัดตัวที่น้อยกว่าก่อนนะคะ ตัวที่น้อยกว่าระหว่าง 5x กับ 3x อะไรนะที่น้อยกว่า ปิ้งปอง ตัวที่น้อยกว่านั่นคือ 3x นั่นเอง วิธีการกำจัด 3x ก็ต้องลบ 3x ออกทั้งสองข้างของสมการเลยค่ะ จะได้เป็น 5x ลบ 3x บวก 3 อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น 3x ตามด้วยลบ 3x ลบ 5 สิ่งที่ทำคืออะไรนะคะ ลบ 3x ทั้งสองข้างของสมการนั่นเองตัวนี้มีอยู่ 5x ลบออก 3x ก็เหลือ 2x นั่นเองค่ะตัวนี้กับตัวนี้ชื่อเหลืออยู่ 2x ต่อไปกลายเป็น 2x บวก 3 เท่ากับ 3x ลบกับ 3x หมดบอแบไปเลย แล้วเหลืออีกหนึ่งตัวก็คือลบ 5 นั่นเองค่ะ ว้าว ตอนนี้เราเหลือ x อยู่เพียงแค่ตัวเดียวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการกำจัดจุดอ่อนตัวต่อไป จุดอ่อนตัวต่อไปนั่นก็คือลบ 3 นั่นเองค่ะ วิธีการทำให้บวก 3 หายไป ก็คือการลบ 3 ออกทั้งสองข้าง ลบ3ทั้งสองข้าง ลบข้างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องลบออกทั้งสองข้างเลยค่ะ ลบ3เท่ากับลบ5และก็ลบ3ทีนี้เรามาดูฝั่งซ้าย 2 ตัวนี้ลบ3กับบวก3ก็หมดบอบแบไปเลย ก็จะเหลือ 2x เท่ากับลบ5ลบ3ลบ5ลบ3คือลบ5คือเป็นหนี้5บาท ลบ3คือเป็นหนี้3บาท ลบ5ลบ3ก็กลายเป็นหนี้8บาทนั่นเองค่ะ กำจัดจุดอ่อนตัวต่อไป ก็คือตัวที่อยู่ติดกับ x ค่ะ ตัวที่อยู่ติดกับ x นั่นคือเลข2นะคะ 2คูณกับ x อยู่ค่ะ วิธีการกำจัดมันง่ายๆก็คือเอา2มาหารออกไปนั่นเอง ก็จะได้เป็น 2x หารฝั่งซ้ายแล้วก็อย่าลืมหารฝั่งขวาด้วยนะคะ อุ้ย ไม่ใช่เลข0นะ หาร2ทั้งสองข้างไปเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหลือ 2 1 เป็น 2 2 1 เป็น 2 1x เราจะไม่นิยมเขียนนะคะ เราจะเขียนเป็น x แค่อย่างเดียว ลบ8หาร2ลบ8หาร2ก็คือ2 1 เป็น 2 2 4 เป็น 8 เพราะฉะนั้น x ก็จะได้เป็นลบ4นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากแล้วนะคะ เราจะเจอกันในวิดีโอถัดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ